สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง ได้มีโอกาสมาอัดคลิปให้พี่ให้น้อง เบิ่งยามมื้อแลงพี่น้อง ค่ำๆสิสองทุ่มแล้วเด้เนี่ยพี่น้อง มื้อนี้บ่มีเวลายามเว็นพี่น้อง บ่มีเวลายามเว็นจักหน่อยเลยมื้อนี้ เลยบ่มีโอกาสได้อัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็เลยมาอัดยามมื้อคืนเนี่ยพี่น้องนี่ ไฟก็บ่หุ่ง ไฟก็บ่แจ้งพี่น้อง ก็บ่เห็นฮอดตัวงัวเนี่ยพี่น้อง ไฟมันบ่แม่นหลอดไฟฟ้าพี่น้องมันเป็น หลอดไฟ โซลาร์เซลล์ เอาแยงให้งัวกินหญ้าพี่น้อง มันก็เลยได้ส่ำนี้ ความสว่างมันมันบ่หลายคือไฟฟ้าเราพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาถามพี่ถามน้องเด้อมื้อนี้ ตามปกติแล้ว ตำรวจบ้านก็สิมีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง แต่ว่าคลิปนี้นี่ พิเศษแหน่พี่น้อง ตำรวจบ้านก็สิได้มาถามพี่ถามน้อง ผู้ใดพอสิมีความรู้ ก็ให้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาใต้คลิปตอบคำถาม ตำรวจบ้านนำแหน่ มื้อนี้ตำรวจบ้านสิมาถามพี่ถามน้องเด้อมื้อนี้ ถาม เอฟ ซี ทั้งหลาย สู่ผู้สู่คน ผู้ที่เพิ่นรู้เรื่องราวต่างๆ ที่ตำรวจบ้านสิถาม ในมื้อนี้แหละพี่น้อง ครับข้อแรกเลย ตำรวจบ้านที่ถามพี่ถามน้องก็คือ น้ำตางัวพี่น้องน้ำตางัวที่มันไหลออกมาเนี่ย สาเหตุของมันน่ะมันเป็นอิหยัง น้ำตางัวมันคือไหลพี่น้อง ตำรวจบ้านก็ได้ถาม ผู้เพิ่นรู้เนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนเพิ่นก็ ตอบบ่คือกันแหมพี่น้อง เพิ่นตอบบ่คือกันจักคนเลย ห่าลางคนก็บอกว่า มันเป็นแมงเข้าตามันว่าซั่นว่า บ่ว่าสิเป็น แมงวันจั่งซี้พี่น้อง หน้าที่มันแมงวันหลายๆมันก็ตอมหูตอมตางัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ งัวเนี่ยมัน ระคายเคืองตามันมันก็เลยน้ำตามันไหลว่าซั่น บางคนเพิ่นว่า แต่ว่าช่วงนี้นี่ บ้านตำรวจบ้านนี่บ่มีแมงวันจักตัวพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่ามันมันร้อน มันร้อนหลายมันแล้งหลาย แมงวันก็เลยบ่บ่มีโอกาสสิได้เกิดพี่น้อง บ่มีโอกาสสิได้เกิด ไข่มันก็ฝ่อเบิดพี่น้องมันร้อนหลาย เดี๋ยวนี้หาแมงวันที่มาตอมงัวจากตัวหนึ่งนี่ก็บ่มีเด้อพี่น้องนี่ เทิงแดด เทิงความร้อนเทิงลมพี่น้อง ยุงก็บ่มีจักตัว หน้าเนี่ยพี่น้อง ตั้งแต่หัวค่ำพี่น้องสอดแจ้งพุ่นล่ะบ่มียุงจักตัวพี่น้อง เพราะว่ามันลมแรง ยุงก็ไข่บ่ได้ เพราะว่าน้ำส่ำใดส่ำหนึ่งก็มันร้อนนะพี่น้อง ร้อน ยุงไข่ออกมาแล้วก็ตายเบิด ก็เลยเฮ็ดให้บ่มียุงแล้วก็บ่มีแมงวันช่วงนี้พี่น้อง แต่ว่าน้ำตางัวก็ยังไหลคือเก่าอยู่พี่น้อง น้ำตางัวก็ยังไหลคือเก่าอยู่ จั่งโตนี่ครับ นี่ครับนี่ น้ำตาบ่เคยไหลก็ไหลพี่น้องช่วงนี้ จักมันเป็นอิหยัง บางคนก็ บอกว่า เขามันพี่น้อง เขามันเค็งว่าซั่นว่าเพิ่นว่า อันนี้บางคนเว้าเด้อเนี่ยพี่น้องเว้าให้ผมฟังผมก็ถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าเขามันเค็งบ่ ลอง คายเขามันออกดูว่าซั่นว่า คายให้เขามันยานๆจักหน่อย เพราะว่าเขามันเค็งมันไปหะดังมัน เฮ็ดให้มันเจ็บดังมัน งัวมันเจ็บดังมันก็เลย น้ำตามันก็เลยไหล พี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่า ตำรวจบ้านนี่เบิ่งแล้วมันมันบ่แม่นพี่น้องนี่ เพราะว่างัวบางตัวของงัวตำรวจบ้านนี่บ่มีเขาเด้พี่น้องนี่ เขาบ่มีเนี่ยพี่น้องนี่ บ่ได้สนเขาให้นะพี่น้อง แต่เก่ามันเป็นมันใส่เมา แต่ว่าเมามันหลุดเมามันขาด ก็เลย ก็เลยบ่บ่บ่ใส่ให้มันอีกล่ะพี่น้อง แล้วเขาก็บ่ได้สน แต่ว่าน้ำตามันก็ยังไหลคือเก่าพี่น้องน้ำตางัวก็ยังไหลคือเก่าอยู่ นี่ครับ มีโตหัวโล้นนี่ก็ไหลเด้นี่พี่น้องนี่ อีโตขาวเหยานี่ก็ไหลคือเก่า น้ำตามันงัวน้อยๆบ่มีเขาก็ยังไหลพี่น้อง ออกมาได้สองเดือนสามเดือนนี่น้ำน้ำตาก็ยังไหลคือเก่าอยู่ คันว่ามันเป็นน้ำเขามันก็ได้ คันว่ามันเป็นน้ำแมง แมงก็บ่ตอมพี่น้องนี่ แมงวันก็บ่มีตอม หินก็บ่มีตอม ยุงก็บ่มีตอมพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังน้ำตามันก็ยังไหลอยู่ อีตัวนี้ก็เขาว่าเขามันเค็ง ซุมมันมีเขาเลยพี่น้อง ผมก็ย้านเขาแล้วพี่น้องย้านมันออกแล้ว น้ำตามันก็ยังไหลคือเก่าอยู่ ข้างในผมสันนิษฐานกับผมก็ที่สันนิษฐานว่า งัวมันคือสิฮ้อนพี่น้อง ช่วงนี้ อากาศมันฮ้อนหลาย งัวมันฮ้อน มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำตามันเนี่ย ไหล อันนี้ผมสันนิษฐานด้วยตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ อันความจริงหรือว่าบ่แม่นนั่นก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง ต้องถามหมอเพิ่น ถามสัตวแพทย์ เพิ่นอาจสิฮู้ดีกว่าเราพี่น้อง อันนี้ก็บางคนก็ว่าแมงเจาะมัน แล้วก็บางคนก็ว่าเขามันเค็งจังซี้ เบิ่งแล้วมันก็ เกิดได้ มีโอกาสเป็นได้ ทุกคำตอบล่ะพี่น้อง บางคนก็ว่าจังซี่เด้พี่น้องมันเห็นงัวน้อยน้ำตามันไหลจังซี้ งัวน้อยตัวนี้มันสิใหญ่ไปทางหน้าว่าซั่นว่าเพิ่นว่า นี่ล่ะงัวมันสิใหญ่ไปทางหน้าน้ำตามันก็เลยไหลว่าซั่น อันนี้เพิ่นเว้าตลกหรือว่าเพิ่นเว้าความจริงนี่ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านก็มาถามพี่ถามน้องผู้ใด ฮู้ คำตอบที่แท้จริง ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาพี่น้องใต้ คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแหน่ ตำรวจบ้านสิได้ฮู้จักไว้แล้วก็สิได้ดำเนินการแก้ไข ปรับปรุง งัวเจ้าของ รักษา ให้มัน ทัน ท่วงทีเลยพี่น้อง ให้มันทันเวลา บ่ว่าสิเป็น เกิดจาก สาเหตุอิหยังก็ตามพี่น้อง คันเรารู้จักแล้ว เราก็รักษาได้ทันท่วงทีคันเรารู้จักเร็วนะพี่น้อง ขนาดมะเร็ง ระยะที่สองก็ยังรักษาเซาเลยพี่น้อง ภาษาอิหยังกับไอ้ น้ำตางัวเนี่ยมันไหลพี่น้อง แต่ว่าก็เพิ่นก็ บอกวิธีรักษาอยู่ดอกพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บอกว่าเรา อมอมเอาเกลือว่าซั่นพี่น้องอมเอาเกลือ อมเอาเกลือแล้วก็พูดใส่ตามันว่าซั่นว่า ตางัวอาจสิมีแม่แม่ตา บางคนเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้พี่น้อง อันนี้จักมันสิถืกคำผู้ใดว่า ผู้ใดรู้ สาเหตุที่แท้จริงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เลี้ยงงัวมาหลายปีแล้วพี่น้องที่เขาสี่ปีแล้ว ก็ยังก็ยังบ่ทันได้รู้อยู่ว่าสาเหตุของมันน่ะมันเป็นอิหยัง บางเดือนมันก็ไหลพี่น้องบางเดือนมันก็บ่ไหล อันนี้ก็เป็นคำถาม ยอดฮิตนะพี่น้องเพิ่นถามกันดูดู เพิ่นก็ให้คำตอบกันมาดุอยู่ได้ยินมาหลายพี่น้อง แต่ว่ามันสิแม่นความจริงหรือว่าบ่แม่นความจริงนั่นก็ เราก็ต้องหาความตอบ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หาความตอบไปเรื่อยๆ อันใดเท็จ อันใดจริง เราก็ ใช้ ความคิดของเรานี่แหละพี่น้องแล้วก็ เราก็สังเกตเบิ่งเอาว่าพี่น้องว่ามันเป็นเป็น มันมันเกิดจากอีหยัง มันเป็นจากโรคอีหยังแท้ ที่น้ำตางัวมันไหลออกมาเนี่ย อันนี้ก็มาถามพี่ถามน้องเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮู้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกแน่ หรือว่าโทรศัพท์มาคุยกันก็ได้พี่น้องโทรศัพท์มาบอก ก็ได้ เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าสอง สี่สามห้าหนึ่ง สามสองสี่พี่น้อง เดี๋ยวตำรวจบ้านที่ขึ้นไว้หน้าคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทร ผู้ใดฮู้คำตอบแล้วก็ โทรมาบอกแน่ ครับมื้อนี้ก็ มีเรื่องมีเล่า มาถามพี่ถามน้อง เรื่องเดียวเท่านี้แหละพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำแล้วแล้วก็มืด บ่บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดพี่น้อง เพราะว่า คอกงัวของตำรวจบ้านนี่ ไฟฟ้ามันบ่พอพี่น้องได้ใช้หลอดโซลาร์เซลล์เอานี่พี่น้องมันก็เลยแจ้งซ้ำนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด เบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ ให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำร่ำรวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ